สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีพระมีแต่ได้ขอเสนอ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม แบบที่สอง ท่านพิจารณากันเองนะครับ จะขอเล่าเรื่องที่มาของพระ ได้พระมาจากไหน องค์นี้จำอย่างแม่นกับคำว่า มีเงินเก็บเอาไว้ ให้ลูกเมียใช้ อย่ามาเช่าพระเลย มีเงินเก็บไว้ให้ลูกเมียใช้ อย่ามาเช่าพระเลย ในปี 2540 วิกฤตต้มยำกุ้ง ธุรกิจก่อสร้างล้มหาย ตายจากไปกว่าครึ่ง ข้าพเจ้าคิดเสมอว่า ปลาจะตายจะไหลตามน้ำ ปลาเป็นจะว่ายทวนน้ำ ได้คิดตั้งบริษัทรับเหมาออกแบบและก่อสร้าง จึงจำเป็นต้องไปเรียนคอมพิวเตอร์ Word Excel เพิ่มเติมที่เดอะมอลล์งามวงวาน จึงต้องไปห้างเป็นประจำ ก่อนเรียนจะแวะดูพระ เลิกเรียนย้อนกลับมาดูพระอีกครั้งหนึ่ง เห็นพระสมเด็จสองคลองเห็นแล้วอยากได้ ไปบ่อยๆเกิดความคุ้นเคย รู้จักเกือบทุกเจ้า มีเจ้าหนึ่ง พี่สาวผิวสีน้ำผึ้ง จัดว่าสวย มีสามีเป็นสารวัตรตำรวจ จะมาตอนออกเวรแล้ว พี่สาวมีตู้พระสัก3ตู้ ชื่อร้านวางอยู่ในตู้ สมัยนั้นพระเครื่องเพิ่งเริ่มจะขึ้นห้าง ยังไม่เป็นร้านใหญ่โตอย่างในปัจจุบัน ข้าพเจ้าชอบดูพระหลวงปู่ทวด 2497 จากร้านข้างๆของพี่หญิง เจ้าของหลวงปู่ทวดจะสาธยายพิมพ์ใหญ่ไหลจุด ให้ข้าพเจ้าฟังว่าแท้อย่างไร มีตำหนิตรงไหน เราก็กล่าวขอบคุณครับที่ให้ความรู้ แล้วแวะมาร้านพี่หญิง พี่หญิงบอกว่า มีเงินเก็บไว้ให้ลูกเมียใช้ จะดีกว่า อย่ามาเช่าพระเลย ข้าพเจ้าแปลกใจ นี่มิใช่วิสัยของคนค้าขายพระ น้องเอ๋ย หลวงปู่ทวดแบบนั้นเป็นพระเก๊ เขาทำพระเก๊ขาย น้องดูพระไม่เป็น เก็บเงินไว้จะดีกว่า ข้าพเจ้าหัวเราะและอมยิ้ม ยอมรับโดยดุษฎี พี่หญิงเปิดประตูใต้ตู้พระ นำพระออกมาหนึ่งถุงขนาด2 มือกำ ส่งให้ข้าพเจ้า น้องเอาไป พี่ให้ ให้ไปดูจะได้หายอยาก ให้ไปดูจะได้หายอยาก แล้วยังสำทับอีกว่า มีเงินเก็บไว้ให้ลูกเมียใช้ อย่ามาเช่าพระเลย ข้าพเจ้ายกมือไหว้กล่าวขอบคุณ ขอบคุณครับ จะจำคำของพี่ไว้ จำไว้อย่างแม่น แต่ก็ยังดื้อเช่าพระมาตลอด พระสมเด็จฐานแซมองค์นี้รวมอยู่ในถุง กลับถึงบ้าน3 ทุ่ม ส่องยันตี 2พระองค์นี้อยู่กับข้าพเจ้ามา 26 ปี ยังหาจุดเก๊มิเจอ เรื่องการพิจารณาพระขอติดไว้ตอนต่อไปครับ ข้าพเจ้าต้องขอขอบคุณพี่หญิงและพี่สารวัตร ปัจจุบันน่าเป็นนายพลตำรวจ ที่ให้พระมาศึกษา และกับคำที่ว่า มีเงินเก็บไว้ให้ลูกเมียใช้ อย่ามาเช่าพระเลย ถ้าท่านสองท่านได้ฟังอยู่ ขอกราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดี